ขอบคุณค่ะ my friend สวัสดีค่ะ everybody. Yeah, good evening, good evening. Yeah. โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีผู้ใหญ่ข้างหน้าด้วยนะคะ สวัสดีข้างหลัง สวัสดีซ้ายขวาด้วยนะคะ พี่พี่ทีมงานด้วยนะคะ วันนี้ดีใจค่ะ ขึ้นมาพูดมากเลยนะคะ ต้องต้องบอกก่อนว่าดีใจมาก ครั้งนี้เป็นปีที่สองแล้วที่ได้มาร่วมงานกับ daradaily นะคะ daradaily ค่ะนะ Daily ค่ะ L L โอเค อย่าหัวเราะสิ ตื่นเต้นนะ เห็นอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นอยู่กำลังคลายความตื่นเต้นของตัวเองอยู่นะคะ เมื่อกี้เขามีเพลงสากลมาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานนี้ก็ได้ร้องเพลงสากลไปแล้วนะคะ วันนี้จะมาแก้ตัวใหม่เป็นสากลนะคะสำหรับเพลงต่อไปนี้ค่ะ เป็นหนึ่งเพลงพิเศษละกันที่ตั้งแต่ร้องอยู่ในบ้านแล้ว ไม่เคยกล้าเอามาร้องอีกเลยนะคะ ก็วันนี้อยากจะเอามาร้องค่ะ มอบให้คุณพ่อละกันนะคะ เพราะว่าวันนี้งานวันเกิดคุณพ่อนะคะ Happy Birthday พ่อด้วยพ่ออยู่ขอนแก่นนะคะพ่อ พ่อ โอเคค่ะ หวังว่าพ่อจะได้ยินนะคะ เดี๋ยวโทรไปเซอร์ไพรส์วันนี้ละกันนะคะสำหรับเพลงต่อไปนี้ค่ะ กับเพลงของ Bruno Mars นั่นเองนะคะ กับ Just the Way You Are ค่ะเฮ้ยใครร้องได้ช่วยร้องนะคะ ใครร้องไม่ได้ยกมือสูงๆค่ะ เรามั่นใจในวงแขนของเราอ่า His eye, his eye makes I look blind and lost shining. His hair, his hair, when it perfectly without him trying. He's so wonderful, and it's so every day. Yeah, I know, I know, when you compliment him, he won't believe me. It's so, it's so, the thing that he don't see what I see. And every time he comes me to want it's okay. I say, when I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stays for a while. 'Cause for you amazing, just the way you are. Yeah. His lips, his lips, I could kiss the way if he lets me. His smile, his smile, he is and I think it's so sexy. He's so wonderful, and it's so every day. Oh, ข้างหลังว่า You know, you know, you know, I never ask you to change. It's perfect for you searching On and just say the same. So even I be if you look okay, you know what I say. When I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. The way you are, the way you are. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. When I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause boy, you're amazing, just the way you are. Thank you. Thank you very much. โอเคค่ะ สำเนียงดีใช่ไหมคะ แต่ไวยากรณ์อย่าพูดถึง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะฝรั่งภาษาอังกฤษฝึกได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ค่ะ ฟังเพลงเรื่อยๆดูหนังไปเรื่อยๆเขาบอกนะคะ ทฤษฎีใครก็ไม่รู้นำมาใช้ไปก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เพลงสากลผ่านไปหนึ่งเพลงนะคะมอบให้อ่าคุณพ่อไปแล้วมอบให้ทุกคนไปแล้วนะคะหนึ่งเพลงต่อไปนี้เราจะมาเปลี่ยนแนวค่ะ ไม่ใช่เห็นว่าหน้าสากลอย่างนี้แล้ว จะร้องเพลงแนวอื่นไม่เป็นนะคะ หมอลำลูกทุ่งก็ร้องเป็นนะคะ อย่าดูถูกนะคะสำหรับหมอลำลูกทุ่งนะคะ เป็นคนขอนแก่นค่ะ เลยฮ้องเพลงลูกทุ่งได้หมอลำได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะใครอยู่ขอนแก่นบ้างเนาะโอ้ยมีคนกรุงเทพเหรอเนี่ยในกรุงเทพเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหัดให้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยดีกว่า เพลงต่อไปนี้นะคะ อยากจะเห็นคนที่อยากมีผู้ชายในฝันบ้างอะไหนขอเสียงคนที่อยากมีผู้ชายในฝันได้ไหมคะ ถ้างั้นมาเลย Music อันนั้นแน่ขอดูมือหน่อยดิ เมื่อไรจะเจอผู้ชายในฝันจะได้เจอกันคงดีถ้าตื่นขึ้นมาพอมาทุกทีไม่มีผู้ชายในฝันมาตุ่มๆได้หรือเปล่า เยี่ยมมาก ปรบมือตามกันเลยอ่ะอ่ะ ตั้งแต่เป็นสาวเป็นนางหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตก มาฝันว่าพบผู้ชายยอดดี เพียงมาออดอ้อซอ คำสนองว่าพี่ฝันว่าคิดอยู่ว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีอะ ความคิดพอหยุดลงปั๊บอะหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจีตกใจตื่นมาตีสี่ เสียดายจัง เสียดายตังค์ ซื้อลอตเตอรี่ไปไม่ถูกค่ะเสียดายตังค์ อ้าวอ้าวมามา อย่าเพิ่งปวดแขนค่ะชูขึ้นมาเรื่อยๆ ตีห้าไม่ถึงกับกลัว คิดทบทวนและเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี ขึ้นมาออดอ้อซอ คำสนองว่ามีฝันว่าคิดอยู่ว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีอ่ะ อะความคิดพอหยุดลงปั๊บอะตุกกระจับอะตุกกระจับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาตีสี่ว่า เสียดายจัง เสียดายจัง เบื่อดนตรีเนี้ยเขาให้โซโล่อะ ซึ่งเป็นคนไม่ค่อยเต้นเลยจริง เป็นคนไม่ค่อยชอบเต้นเลยใครมาเป็นแดนเซอร์ตรงนี้ไหมคะ เชิญค่ะ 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 เชิญค่ะมาเป็นแดนเซอร์ตรงนี้ค่ะ มามา เมื่อไรจะเจอผู้ชายในฝันจะได้เจอกันคงดี พอตื่นขึ้นมาก็ลืมตาทุกทีไม่มีผู้ชายในฝัน เขาไม่กล้าขึ้นมาเต้นกับหนูอ่ะ อ้าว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  ตีห้าไม่ถึงกับกวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระตีกระติกน่ารักน่า ดู เพียงมาอ ออดออซอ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 ทำสนอมากมี ฟังว่าคิดอยู่ว่าว่าถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีเนี่ย อะความคิดพอหยุดลงปั๊บอัตุกตะอัตุกตะเขาผลักเขาผลัก ตกใจตื่นมาสินี่
แม่
เสียดายจัง
เออเสียดายนี่
มา ถึงกับดับเลยทีเดียวนะคะเพลง